เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาที่ค่ายเสนาณรงค์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา พลตรีปกรณ์ จันทรโชตะ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกทหารใหม่ของหน่วยฝึกในค่ายเสนาณรงค์ผลัดที่หนึ่งประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดซึ่งประกอบด้วยหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันมณฑลทหารบกที่สี่สิบสอง
ผู้ควบคุมแถว ได้นำกำลังพลหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง และหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่ห้า
และหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่
มาเข้าที่รวมพลเพื่อกระทำพิธีเปิดการฝึกทหารใหม่และแนะนำผู้บังคับบัญชาพื้นที่ค่ายเสนาณรงค์
ห้า รวมทั้งสิ้นห้าร้อยแปดนาย โดยหน่วยได้ดำเนินกรรมวิธีรับทหารใหม่และเริ่มทำการฝึกในขั้นต้นห้วงระยะเวลาหนึ่งแล้ว
รุ่นปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดผลัดที่หนึ่ง มีจำนวนยอด ห้าร้อยแปดนายครับ
ดังนั้นในวันนี้จึงได้จัดให้มีพิธีเปิดการฝึกทหารใหม่และต้อนรับทหารใหม่เพื่อเริ่มการฝึกอย่างเป็นทางการโดยมีความมุ่งหมายเพื่อให้ทหารใหม่ได้มีความรู้สึกภาคภูมิใจที่มีความเสียสละในการรับใช้ชาติรู้สึกอบอุ่นใจในครอบครัวทหาร และคลายความวิตกกังวลในการเข้ามาเป็นทหารใหม่ซึ่งเป็นน้องใหม่ในรั้วของค่ายเสนาณรงค์โดยในลำดับพิธีมีการกล่าวต้อนรับทหารใหม่และการกล่าวความรู้สึกของน้องทหารใหม่ในการเข้ามารับใช้ชาติหลังจากนั้นจะเป็นพิธีมอบธงประจำหน่วยฝึกการแนะนำผู้บังคับบัญชาการกล่าวต้อนรับทหารใหม่พร้อมกล่าวให้โอวาทโดยมีพันเอกทวีพรคณะทองผู้บังคับการกรมทหารราบที่ ห้า พันเอกกุดันทองคำผู้บังคับกองพันมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง พันเอกณัฐวรอิชนะศรีจันทองผู้บังคับศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง ตลอดจน ผู้บังคับหน่วยขึ้นตรงมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง และกำลังพลเข้าร่วมในพิธี พลตรีปกรณ์จันทรโชตะผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่
ทหารเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
สี่สิบสองกล่าวว่าผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกทหารใหม่ผลัดที่
ที่มีโอกาสเข้ามารับราชการทหาร เพื่อรับใช้และปกป้องประเทศชาติ อันเป็นที่รักยิ่งของพวกเราชาวไทยทุกคน
หนึ่งประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดของหน่วยภายในค่ายเสนาณรงค์ในวันนี้ในนามของข้าราชการและครอบครัวค่ายเสนาณรงค์
ในโอกาสที่พวกกระผมเข้ามารับราชการในหน่วยทหารตั้งแต่วันที่ หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดในวันแรก
ขอต้อนรับน้องๆทหารใหม่ที่ได้เข้ามารับราชการเป็นทหารกองประจำการถือว่าเป็นผู้ที่โชคดีที่ได้ทำหน้าที่ลูกผู้ชายในการปกป้องรักษาอธิปไตยซึ่งเป็นหน้าที่ของชายไทยทุกคนนอกจากเกิดความภาคภูมิใจแก่ตนเองและวงตระกูลแล้วยังเป็นการปลูกฝังระเบียบวินัยความกล้าหาญความอดทนความเสียสละมีคุณธรรมมีอุดมการณ์แห่งความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขทั้งยังได้รับการศึกษาตามโครงการขยายโอกาสและการฝึกวิชาชีพตามความถนัดของทหารก่อนที่จะปลดจากกองประจำการผมมั่นใจว่าการกระทำพิธีในวันนี้จะเอื้อประโยชน์แก่ทหารใหม่ในการอยู่ร่วมกันกับผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้นและเพื่อนทหารรุ่นพี่ได้เป็นอย่างดีพร้อมกันนี้ขอต้อนรับน้องๆทหารใหม่ทุกนายด้วยความยินดียิ่ง
ผมรู้สึกวิตกกังวล เพราะไม่รู้ว่าจะต้องเจอกับอะไรและปฏิบัติตัวอย่างไร แต่ผู้บังคับบัญชา และพี่ๆครูทหารใหม่ทหารรุ่นใหม่ ได้ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น อีกทั้งให้ความเอาใจใส่ ในทุกเรื่องไม่ว่า
ที่พวกเราทุกนายจะต้องมาร่วมใช้ชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่รับใช้ประเทศชาติอันเป็นที่รักยิ่งของพวกเราทุกนายนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปตามที่น้องๆทหารใหม่ได้เข้ามารับราชการทหารนับเป็นการเสียสละและเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของลูกผู้ชายทุกคนขอให้น้องๆทหารใหม่จงมีความภาคภูมิใจในการรับใช้ชาติในห้วงระยะเวลานับต่อจากนี้ไปในห้วงแรกของการเข้ามาใช้ชีวิตเป็นทหารใหม่ซึ่งต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจากการดำเนินชีวิตแบบพลเรือนมาเป็นทหารนั้นบางคน อาจจะเกิดความท้อแท้อึดอัดและขัดกับความรู้สึกที่ต้องมาอยู่ในระเบียบวินัยทหารขอให้น้องๆทหารใหม่ค่อยๆปรับสภาพใช้ความอดทนอดกลั้นให้มาก เมื่อผ่านไปสักระยะหนึ่งน้องๆทหารใหม่ก็จะเกิดความคุ้นเคยและสามารถปฏิบัติได้ตามแบบฝึกและแบบธรรมเนียมทหารได้สามารถอยู่ในระเบียบวินัยทหารได้เป็นอย่างดีเหมือนเช่นทหารรุ่นพี่ๆที่เคยผ่านห้วงนี้ของชีวิตมาก่อนสำหรับการใช้ชีวิตอยู่ในหน่วยฝึกขอให้น้องๆทหารใหม่คิดว่าที่นี่เปรียบเสมือนบ้านของตนเอง
สัปดาห์แล้วมีพัฒนาการยังไงบ้างคะ
พัฒนาการของน้องทหารใหม่หลังจากผ่านการฝึกไปสองสัปดาห์ครับน้องมีร่างกายที่แข็งแรงขึ้นทุกคนครับและน้องที่มีการใช้สารเสพติดมาก่อนจะเข้ามาที่หน่วยฝึกทหารใหม่ก็ได้กลับสู่สภาวะปกติทั้งหมดครับ
แล้วในในส่วนของมาตรการในส่วนของโรคลมร้อนแล้วก็โรคโควิดนะคะทางหน่วยฝึกมียังไงบ้างคะ
ครับสำหรับมาตรการในการฝึกเพื่อการป้องกันการเกิดโรคลมร้อนและการเกิดโควิด สิบเก้า ครับได้ดำเนินการตามมาตรการที่กรมแพทย์ทหารบกได้กำหนดไว้ทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแยกฝึกการเว้นระยะห่างหรือการรับประทานอาหารที่ใช้ภาชนะส่วนตัวทั้งหมดครับรวมถึงในเรื่องของโรคลมร้อนก็จะมีการฝึกตามสัญลักษณ์ธงสีครับการตรวจสีปัสสาวะของน้องๆและการให้ดื่มน้ำตลอดการฝึกครับ เป็นห่วงลูกหลานที่เข้ามาฝึกว่าจะอยู่ยังไงเป็นยังไงนะครับก็ขอให้ไม่ต้องกังวลครับเนื่องจากผู้บังคับบัญชาทุกระดับ ได้ให้ความเอาใจใส่และดูแลน้องๆท่านใหม่ทุกคน ประดุจดังเป็นครอบครัวของพวกเราเองทุกคนครับ
สวัสดีค่ะน้องชื่ออะไรคะ
ครับผมพลทหารอภิชาติศรีภักดีครับ
มาฝึกสองสัปดาห์แล้วรู้สึกไงบ้างคะ
เหนื่อยครับ แต่สู้ครับ
ทำให้เราแข็งแรงใช่ไหมเอ่ย
แข็งแรงขึ้นครับ
อยากบอกอะไรที่บ้านบ้างคะ
คิดถึงนะครับ
ไม่ต้องเป็นห่วงใช่ไหม
ครับ
ทางนี้อยู่ได้ใช่ไหมครับ
ครับ
อืมขอบคุณค่ะ
อาเว
อยากบอกอะไรที่บ้านบ้างครับ
บอกว่าคิดถึงบ้านมากๆครับ ไม่ต้องเป็นห่วงครับสู้ตายครับ
อยากบอกอะไรที่บ้านบ้างครับ
อย่าบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงครับ อยู่ทางนี้สบายดีครับคนทางนั้นดูแลตัวเองได้ครับ
โอเค